สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทับบกขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว72พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมนมพรรษา6รอบ72พรรษา28กรกฎาคมพุทธศักราช2567ค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องของตำแหน่งสยามกุฎราชกุมารว่าตำแหน่งนี้มีที่มาและความสำคัญอย่างไรรวมทั้งจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปรำลึกเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เมื่อครั้งการพระราชพิธีสถาปนาพระอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวาชิราลงกรณเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่สของไทยค่ะ สยามมกุฎราชกุมารเป็นตำแหน่งของพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหมอ่อมสถาปนาให้เป็นพระราชทายาตสืบร,ราชสันตติวงศ์ตามกฎมเทียนบานโดยมีพัฒนาการมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาทั้งการกำหนดชื่อตำแหน่งและบุคคลผู้มีสิทธิ์ตามพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์ที่แตกต่างกันในแต่ละยุคสมัย ค <étique> งต้องย้อนกลับ tamam <c oughs> ไปต <mortality> ั้งแต่สมัยกรุงศรีธยาที่มีพระราชพงศาวดารบันทึกไว้เป็นลายละอักษรรวมทั้งถ้าไปเปิดดูในกฎหมายตราสามดวงตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเราจะพบว่ามีกฎนบานตั้งแต่สม movement, water, ัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้ทรงพระนามลำลองที่เรารู้จักกันว่าพระเจ้าอู่ทองนะครับเหตุการณ์ตั้งแต่ครั้งพระเจ้าอู่ทองในระบุเอาไว้ชัดเจนว่าตําแหน่ง พระมหาอุปราชนั้นเป็นตำแหน่งสำคัญถ้าเกิดว่าภาษาอังกฤษอาจจะต้องเรียกว่าเป็น second king mm hmm. จะเรียกว่าเป็น crown prince อย่างที่เรียกว่ามากราชกุมารอย่างตะวันตกคงไม่ได้ mm hmm. เป็นคนละนวยาความหมายกันความเป็น second king นั้นนะ่ะก็คือเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์รองซึ่ง mm hmm. ทรงราชทำนองเดียวกับพระมหากษัตริย์พระองค์ใหญ่ <Okay. S 2> ที่เรียกว่าพระมหากษัตริย์วังหลวงเนี่ยนะครับ <Yeah. S 2> พระมหากษัตริย์พระองค์รองนั้นนะ่ะเรียกว่าอุป,ปราชอุปปะแปลว่ารองลงมา แล้วก็ในกฎบัณฑนาตั้งแต่ครั้งสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนั้นกําหนดเอาไว้ชัดเจนว่าบุคคลที่จะดํารงตําแหน่งสมเด็จพระมหาอุปราชนั้นคือสมเด็จหนอพุทธเจ้าคาว่าสมเด็จหนอพุทธเจ้านมีนายาัยยะทางกฎหมายนับตั้งแต่ครั้งกรุงศิวธยาก็คือหมายถึงพระราชโอ,อรสพระองค์ใหญ่ของพระมหากษัตริย์ซึ่งประสูติแต่แม่หัวเมืองก็คือแม่อยู่หัวเมืองแม่หัวเมืองหรือแม่อยู่หัวเมืองก็คือสมเด็จพระอครมเหสีของพระมหากษัตริย์นั่นเองฉะนั้นตําแหน่งตามกฎบัณฑนาลนี้ โดยสิทธิทอันชอบทมก็ย่อมเป็นของพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ซึ่งประสูติแต่สมเด็จพระอัครมเหสีอย่างไรก็ดีถ้าเกิดว่าคุณสายสวรรค์และท่านผู้ชมคงระลึกได้ว่าในพระราชพงศาวดารกรุงศิวธยานั้นมีการเปลี่ยนบุคคลที่จะขึ้นสู่ตําแหน่งการทรงราชอย่างชนิดที่ไม่ได้เป็นไปตามกฎเกณฑ์มากเท่าไหร่มีการเปลี่ยนราชวงศ์บ้างมีการเปลี่ยนรัชการบ้างซึ่งทําให้เกิดความวุ่นวายมากมาย ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่ห้านั้นเป็นบุญมหาศาลของบ้านเมืองเราที่การเปลี่ยนผ่านแต่ละรัชกาลแต่ละชนาธการนั้นเป็นไปโดยราบรื่นเรียบร้อยเพราะพระมหากรรษัตริย์ทุกพระองค์ทรงคำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลักไม่มีการรบราฆ่าฟันกันอย่างไรก็ดีเพื่อเป็นความรู้เอาไว้ในยุคพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเราก็มีพระมหาอุปราชอยู่ ก็คือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถซึ่งเ,<ร>เป็เรียกกันว่าวังหน้าใช่ครับซึ่งเป็นสมเด็จพยุพร,ราชในในยะแบบปัจจุบันแต่แท้จริงแล้วเป็นสมเด็จพระมหาอุปร,ราชตามกฎมรรทนบานแบบกรุงศรียุทยานะครับเป็นสมเด็จพระอนุชา คลองวังหน้าคือกรมพระราชวังบรวรสถานมงคลบริเวณพิพิธภัณฑ์ทัศสถานแห่งชาติ<ไ>พระนครบริเวณโรงละครแห่งชาติแล้วก็จริงๆพื้นที่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แลวก็ครึ่งหนึ่งของสนามหลวงตรงนั้นนะครับคือพระราชวังบรวรสถานมงคลที่เราว,วังหน้าตำแหน่งวังหน้านี่ก็เป็นตำแหน่งมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาที่เราว,วังหน้ากับวังหลวงก็เป็นไปตามระเบียบการจัดทับนะครับตำแหน่งวังหน้าเป็นของพระมหาอุปราชครั้งถึงราชการพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลายัยพระองค์นี้ทรงเป็นพระมหาอุปราชอยู่ ช่วงพักหนึ่งเสด็จไปทรงครองพระราชวังเดิมที่ฝั่งธนบุรีแล้วก็ได้เสวยราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลายัยและในรัชกาลที่สองนั้นมีหวังหน้าก็คือสมเด็จพระบรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์ <Okay. S 2> สมเด็จพระบรราชเจ้ามหาสุรสิงห์นาตกับสมเด็จพระบรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์นั้นเสด็จสวรรคตก่อนพระมหากษัตริย์วังหลวงทั้งสิน mm ้น hmm. นะครับฉะนั้น ทั้งสองพระองค์ก็ไม่ได้เสด็จดำรงสรราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์วังหลวงตามโบราณราชประเพณีดังนั้นพอถึงรัชกาลที่3นะครับพระมหากษัตริย์ในรัชกาลนี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาที่เรียกว่าอุปราชาพิเศษวังหน้าคือสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาศักดิ์โพลเสบก็เสด็จสวรรคตก่อนพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าอีกนะครับในรัชกาลที่4มีพระมหากษัตริย์สองพระองค์ ก็คือพระบาทส да ามเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพ,พระสยามเทวมหามกุฎวิทยามหาราชและทรงสถาปนาสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณีขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวในไนยะยก็คล้ายจะเป็นกรมพระราชวังบบรสถานมงคลแต่พระราชอิสริยยศนั้นสูงส่งเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกพระองค์หนึ่งคู่กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคตก่อนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกจนถึงรัชกาลที่5นั้นมีการสถาปน um. าน พระมหาอุปราชขึ้นคือพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระนามว่ากรมพระราชวังบวรวิชัยชาญพระองค์นี้ไม่ได้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชเจ้าในนัยยะแบบปัจจุบันเพราะว่าเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก่อนหน้านี้เช่นสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์ก็ดีสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาศักดิพลรเสพก็ดีพระบาทสมเด็จปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ดีเป็นพระราชโอรสในพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้นฉะนั้นก็ทรงดํารงพระอาชศรีิรสูง แต่พอถึงรัชกาลที่5ก็มีเหตุก็คือกรมพระราชวังบวรวิชัยชานก็เสด็จที่วงคตก่อนที่จะก่อนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระปรีชาญาณในการทอดพระเนตรเห็นการไกลทั้งสวัสดิภาพของประชาชนเพื่อให้รอยต่อของรัชสมัยนั้นเป็นไปโดยราบรื่นทรงระลึกถึงพระราชพงศาวดารในกรุงศรีวิทยาว่ากฎมุนเทียนบานแต่ครั้งสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนั้นน่ะตำแหน่งที่เรียกว่าสมเด็จหน่อพุทธเจ้า ก็คือพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของ mm hmm. พระมหากษัตริย์ประสูติแต่สมเบะอัครเมเหสีไปผนวกเข้าสอดคล้องต้องตรงกันกันกบราชประเพณีในยุโรปทั้งสิน้น mm hmm. เพราะในยุโรปทั้งหลายเนี่ยจะมีตําแหน่งที่กําหนดพระราชทายาทที่แน่ชัดเอาไว้เพื่อการสืบทอดที่มั่นคงของพระบรมราชวงศ์และราชอาณาจักรที่เรียกว่าคราวปรินซ์คราวปรินซ์คราวแปลว่ามากุฎหรือมองกุด p รินซ์ก็คือราชกุมารท <Okay. S 1> ่านั้นตำแหน่งคราว p r i นซ์เป็นตำแหน่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่ทรงอนุวัตตามทั้งโบราณราชประเพณีตั้งแต่สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1, หนึ่งผนวกเข้ากับราชประเพณีสากลเป็นการผสานโลกตะวันตกและโลกตะวันออกเข้าหากันอย่างลงตัว <c oughs> แล้วทรงพระราชประดิษฐ์ถ้อยคําที่เรียกว่าสยามมากุฎราชกุมาร oh, ก็คือ <มา S 1> สยามก,ก็คือสยามมิสคราว นั่นเองหรือว่าคราวปรินซ์ออฟสยามนั公公่นเองแต่โดยในยะหรือความหมายที่คนทั่วไปอาจจะเทียบเคียงถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนหน้านั้นนั่นก็คือการเป็นพระมหาอุปราชาก็ดีหรือว่าวังหน้าก็ดีนั่นเองใช่ครับแต่ว่า ในยยะของความเป็นคราวปริ์นั้นจะใกล้ชิดกับพระมหากษัตริย์มากมากว่า,วาเพราะว่าสมเด็จพระบรมชนกนาถย่อมจะต้องส่งฟูมฟักธนุถนอมส่งพระอภิบาลและถวายพระราชทานการศึกษาให้แก่พระราชโอรสพระองค์ใหญ่อย่างใกล้ชิดอยู่แล้วคือสายพระโลหิตก็<ล>รับพระบรมราชโชบายต่อจากราชการไปสู่ราชการไปสู่ราชการหเหมือนส่งไม้ผลัดที่ชัดเจนได้อย่างราบรื่นตำแหน่งนี้จึงเกิดขึ้น ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงยกเลิกธรรมเนียมการแต่งตั้งตำแหน่งพระมหาอุปราชฝ่ายหน้าหรือตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งตำแหน่งสยามมกุฎราชกุมารเพื่อเป็นองค์รัชทาญาตแทนค่ะ นับแต่นั้นมาได้มีการสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารรวมสามพระองค์ตามลำดับคือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเมื่อวันที่14มกราคมพุทธศักราช2429 สมเด็จพระบร,รมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามมกุฎราชกุมารพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้สถาปนาเมื่อวันที่17มกราคมพุทธศักราช2437 และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์สยามกุฎราชกุมารพระบาทสมเด็จพระบรมชากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษทรงพระกรุณาปโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเมื่อวันที่28ทธันวาคมพุทธศักราช2,515พระองค์แรกคือสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวิชุลเนหิตเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่5ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสวัสดิ์ทีราบรมราชเทวีพระพันวษาอาิกาเจ้าหรือสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีในรัชกาลที่5ซึ่งก็คือสมเด็จพระอิกาเจ้าในรัชกาลที่8และรัชกาลที่9นั่นเอง การสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์แรกจึงจัดขึ้นในในยะที่เรียกว่าพระราชพิธีลงสงเฉลิมพระปรมาพิไทยสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวิชิรุณหิตขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวิชิรุณหิตสยามมกุฎราชกุมารการลงสงเฉลิมพระปรมาพิไทยนั้นเคยจัดขึ้นในรัชกาลที่สองเพื่อลงสงเฉลิมพระนามของสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฎวิเทยมหาราชดังนั้น เป็นการรื้อฟื้นราชประเพณีอันยิ่งใหญ่ตั้งแต่ครั้งรัชกาลที่สองให้กลับฉายภาพขึ้นในรัชกาลที่5เพื่อแสดงว่าตำแหน่งสมเด็จหนอพุทธเจ้านั้นเป็นของสําคัญและพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเป็นใครเล่าก็คือเป็นสมเด็จพระบรมโชนกนาถของสมเด็จพระพิยมหาราชเดังนั้นก็ทรงถ่ายทอดในยักษ์ของความเป็นสมเด็จหนอพุทธเจ้าผู้เป็นสยามากุฎราชกุมารเนี่ยตกสู่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวิชรวลหิตสยามากุฎราชกุมาร พระราชพิธีในครั้งนั้นมีรายละเอียดซับซ้อนถ้าเกิดว่าไปค้นดูจะพบว่า9วันเลยนะครับจัด9วันเลยเพราะว่าการลงสงนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงให้พระราชกุมารน,น,นั้นได้ลงสงแม่น้ําเจ้าพระยาเป็นครั้งแรกก็จะมีการผูกแพรมีการตั้งมณฑดบพระกรยาสนานมีราชประเพณีมีม,มหรสพสมโพธิมีการแห่ต่าง ในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสวมมงกุฎองค์หนึ่งพระราชทานแก่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์แรกเรียกว่าพระอนุราชมงกุฎเป็นมงกุฎที่พระบาทสมเด็จพระเท l a รลลานภาลัยลทรงสร้างพระราชทานแก่สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎในคราวที่ลงสงเฉลิมพระนามของสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎนั่นเองฉะนั้น มงกุฎองค์นี้จึงเป็นในยะที่พระบาทสมเด็จพระเท l a านภาลายทรงสวมพระราชทานให้แก่สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎและสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎก็ได้เสด็จดํารงสีราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่4แล้วพระบาทสมเด็จพระจุลจอม้าเจาอยหัวก็ทรงสวมพระราชทานให้แก่สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวิชุรนหิตเพื่อเป็นสยามมกุฎราชกุมารพระองค์แรกนี่เป็นในยะที่มีความลึก,ลกซึ้ง,งในทางประวัติศาสตร์แต่ว่าเกิดเหตุไม่พึงประสงค์ขึ้น คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารเสด็จสวรรคตตั้งแต่พระชนมายุ17พรรษาประมาณนั้นนะครับก็ประชวนแล้วก็สเสด็จสวรรคตในเวลานั้นพระราชโอรสพระองค์รองถัดจากสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวิชิรุณหิตก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิชราวุธกรมกุลเทพทวารวดีพระชนมายุอ่อนกว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวิชิรุณหิตประมาณสองปีประทับทรงศึกษาอยู่ที่สหราชอาณาจักรเวลานั้น ก็เป็นเวลาแห่งวิกฤตเพราะเพิ่งเกิดเหตุการณ์รอศร้อยสิบสอทำอย่างไรที่จะให้พระบรมราโชบายเพื่อความมั่นคงของราชอาณาจักรนั้น,น่ส่งต่อไปสู่สมเด็จพระยุพราชในทันที จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์ที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นทันทีในเดือนมกราคมนั้นที่สมเด็จพระบรมพระองค์แรกเสด็จสวรรคตทรงจัดการพระราชพิธีนี้ขึ้นที่พระนั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังทั้งๆที่สมเด็จเจ้าฟ้าชายพระองค์นั้นยังประทับอยู่ที่สหราชอาณาจักรแล้วก็ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้จารึกพระสุพรรณบัตรแล้วก็เตรียมเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศเครื่องราชอิสริยยศสำคัญองค์หนึ่ง ก็คือสังวานพระนพสังวานพระนพเป็นสร้อยอ่อนซึ่งมีนบพร,รัตเป็นดอกอยู่ตรงกลางแล้วก็มีสร้อยอ่อนล้อมอเอาไว้สําหรับเฉวียงพระอังศาทรงส่งไปพระราชทา,านแด่สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวิชราวุธที่ประทับอยู่ที่สหราชอาณาจักรมีพระราชาพิธีสถาปนา พระบรมราชโองการที่พนังอมรินทร์วินิจฉัยและโปรดให้เชิญเครื่องยศทั้งหลายเนี่ยขึ้นเรือกันไปสมเด็จพระบรมพระองค์ที่สองก็เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จดำรงสิีราชสมบัติสืบราชสมบัติจากสมเด็จพระปิยะมหาราชนั่นก็แปลว่าทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกที่ได้เสด็จดำรงสิรราชสมบัติตามพระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวล่วงมาจนถึงรัชกาลที่9พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่28ธันวาคมพุทธศักราช2515ณพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิตนับเป็นการสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่3ของไทย ซึ่งเป็นพระองค์ที่สองที่เสด็จขึ้นเถลิงทวัลยราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระประเมนพระรามาธิบดีศีสินพระมหาวชิราลงกรพระวชิระกล้าวเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ สมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาพิไทยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ให้ทรงดำรงพระราชอิสริยยศฐานันดรศักดิ์ ในตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยอนุโลมตามขัตยราชประเพณีที่เคยมีมาแต่การก่อนและเพื่อให้เหมาะสมแก่การละสมัยจึงทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้กำหนดพระราชพิธีมีรายการดังนี้ วันพฤหัสบดีที่21ธันวาคมพุทธศักราช2515มีการพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรและพระราชลัญจกรในการนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพานุพันยุคนเสด็จแทนพระองค์ ในการพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรและพระราชลัญจกรสำหรับสมเด็จพระบรมโอรสาธาิราชสยามกุฎราชกุมารประกอบพระราชพิธีณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมหาราชวัง วันพุทธที่27ธันวาคมพุทธศักราช2515มีการพระราชพิธีสีสัจจปานการเสกน้ำพระพิพัฒสัตยาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังจากนั้นมีการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุประทานถวายสักการะพระสยามเทวาธิราช และสดับประกรณ์พระบรมอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการีณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวางังวันพฤหัสบดีที่28ทธันวาคมพุทธศักราช2515 มีการพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาพิไทยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิตในการนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษ์อ่านประกาศกระแสรพระบรมราชองค์การสถาปนาเฉลิมพระนามาพิไทยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเ,ธอเจ้าฟ้าวิชิราลงกรณ์ขึ้นทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์สยามกุฎราชกุมาร จากนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิธทรงหลังน้ำพระมหาสังทักษิณาวัตรพระราชทานแก่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี บกทหารเรือยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ21นัดชาวพนักงานประโคมค้องชัยสังแตร ى, บันดอกมโหระทึกและดุริยาขณะเดียวกันพระสงฆ์ตามวัดต่างๆทั่วพระราชอาณาจักรเจริญชัยมงคลคาถาในพระอุโบสถ และรัวระคังขึ้นพร้อมกันสลาต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถปพิษพระราชทานพระสุพรรณบัตรพระนามาพิไทยพระราชลัญจกรพระแสงดาบฝักทองเกลี้ยงเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเครื่องราชอิสริยยศตามลำดับ โดยมีพระอนุราชมงกุฎที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงสร้างพระราชทานแก่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎหรือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฎวิทยามหาราชรัชกาลที่สและตกทอดสืบมาจนถึงพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารในรัชกาลที่หจวบกระทั่งถึงรัชกาลที่9ก้า เวลาต่อมาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปทรงถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาซึ่งพราหมณ์ได้จัดทำพิธีไว้ตั้งแต่วันพุทธที่27ธันวาคมณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในส่วนพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยานี้เป็นพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีสถาปนาครั้งนี้ด้วยทรงตระหนักว่า ตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นตำแหน่งสำคัญในฐานะองค์รัชทายาทที่จะต้องมีส่วนร่วมในการปฏิบัติพระราชภารกิจเพื่อชาติบ้านเมืองและประชาชนต่อไปจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาถวายสัตปฏิยานว่า จะทรงปฏิบัติราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อให้เกิดคุณประโยชน์แก่ชาติศาสนาและประชาชนทั้งมวลในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้มีพระราชดำรัสถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานกระทัมศัตฏิยานสาบานต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทยเฉพาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เฉพาะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรท่ามกลางมหาสันนิบาตนี้ว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นมกุฎราชกุมารจะรักษาเกียรติยศและอิสริยศักซึ่งทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไว้เสมอด้วยชีวิตจะพักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อสัตย์ต่อประชาชนจะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่างโดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถและโดยความเสียสละเพื่อความเจริญความสงบสุขและความมั่นคงภัยบูรณ์ของประเทศชาติไทยจนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่ วันศุขที่29ธันวาคมพุทธศักราช2 5 5 5สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปยังพระพลาณท้องสนามหลวงเพื่อทรงบาทร่วมกับประชาชนจากนั้นในช่วงบ่ายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เข้าเฝ้าถวายพระพรณ์าศาลาดุสิดาลายัยสวนจิตลดาพระราชวังดุสิตในวาระอันเป็นมหามงคลสมัยนี้ ประชาชนชาวไทยทั้งปวงต่างรู้สึกชื่นชมสมมนัตเป็นล้นพ้นร่วมกันแซ่ซ้องถวายชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกันหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจัดงานเฉลิมฉลองมีการตกแต่งพระนครและมีงานมหรสพณท้องสนามหลวงตลอดสวันระหว่างวันที่27-29ทธันวาคมพุทธศักราช2515 การเสวยน้ำพระพิพัฒน์สัตยาของพระมหากษัตริย์เพื่อเป็นสัจจะปณิธานต่อประชาชนนั้นเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฎวิทยามหาราชพระทรงพระราชสมริว่าพระมหากษัตริย์ก็ต้องซื่อตรงต่อประชาชนไม่ใช่เพียงแค่ขุนนางข้าทูลรองทุลีพระบาทข้าราชการจะมาดื่มน้ําเพื่อจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ไม่ใช่พระมหากษัตริย์ก็ต้องซื่อตรงต่อหน้าที่เพื่อประชาชนเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษส่งพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชโชบายแนวพระราชบุตรพระราชปณิธานเป็นการส่งต่อสู่สมเด็จพระยุพราชของพระองค์เพื่อให้รับพระราชภาระของแผ่นดินต่อไปพระราชสัจจวาจาที่ทรงปฏิญาณตอบเบื้องหน้าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนนั้นเป็นถ้อยคําที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็แสดงพระราชปณิธานซึ่งไม่ทรงเคยคลาดเคลื่อนจากพระราชปณิธานนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์นั้นแน่นอนเราก็เห็นอยู่แล้วว่าทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถสมเด็จพระบรมราชชนนีและพระบรมราชจักรีวงศ์มาโดยตลอดในลักษณะที่เรามาศึกษากันอย่างละเอียดจะพบว่าก็ทรงปิดทองหลังพระไม่ได้ทรงออกพระพักอย่าง เอกระเิแต่ว่าหลายๆอย่างเป็นแนวพระราชดำริและพระราชโอบายที่สุข,ขุมและลึกซึ้งที่พยายามที่จะทําทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์สุขของบ้านเมืองด้วยความเสียสละด้วยความจงรักภักดีด้วยความซื่อตรงต่อประชาชนอย่างที่ทรงปฏิญาณเอาไว้นี่คือสัจจะที่พระองค์ทรงรักษา,าไว้ดังนั้นเมื่อทรงดำงรงสี่ราชสมบัติและมีพระปฐมบรมราชโองการอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว ก็เป็นการสอดคล้องต้องด้วยหน้าที่พระราชภาระที่ทรงรับในฐานะพระราชธายาสสืบมาจนถึงความเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบันผู้ทรงเป็นวิ่งขวัญอันประเสริฐของพวกเรา ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการสถาปนาสมเด็จพระบรมโอราาสาธิราชสยามกุฎราชกุมารของไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระราชประวัติอันสำคัญยิ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันค่ะติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติ72พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ